วันนั้นผมจะเล่าถึงเรื่องนี้ได้ป่ะ ครับนี่ผมจะเล่าถึงเรื่องพระองค์นี้ให้ฟังใช่ไหม อ่าอันนี้คือสมเด็จ ที่ผมบอกว่าเป็นพระสมเด็จที่ หลายหลายองค์ถูก สร้างเล่นให้มีราคาหลายหลายแสนหรือเป็นล้านไปแล้ว โอ้พอพอเจอถาดพระที่ผมมีอะไรคุยเยอะเลย อ่ะอันนี้คือเรื่องสมเด็จ นะวันนี้คุยกันไป ระหว่างคุยคุณก็จะได้อะไรเยอะมากมายอย่างผมบอกครับว่าสมเด็จอ่ะ ผมกำลังจะหาอีกองค์หนึ่งมาให้ เอาแบบให้จัดกว่านี้อีก คุณจำเนื้อในให้ดีนะ คุณจำเนื้อในพระสมเด็จองค์นี้ให้ดี อ๋อเดาใช่ไหม คุณจำเนื้อพระสมเด็จองค์นี้ให้ดีๆครับ ผมอะจะพูดเรื่องสมเด็จองค์นี้ นะครับ อ่าหลังจากที่ผมได้ องค์ ที่เป็นยุคต้นกว่านี้ อ่าพระสมเด็จแบบนี้ ผมต้องบอกแบบนี้ครับว่าจะบอกว่าแท้ ก็ไม่ได้ จะบอกว่าเก๊ก็ไม่ได้ อยู่ที่ว่า เราจะเล่นราคาไหน นะครับอยู่ที่ว่าเรา จะเล่นกัน ราคาไหน อ่ะชายธงพระจาดมีในตำราโอเค นะครับ นะฮะส่วนเรื่องสมเด็จ ผมบอกเลยว่าพระเครื่องอ่ะยิ่งเก่ายิ่งเก๊ยากพระเครื่องมันไม่ยากหรอกครับ อ่าสมเด็จอันเนี้ยคุณจำเนื้อไว้เลยนะครับแล้วก็ไปดูใน หลายหลายองค์ที่คุณเห็นกัน จำเนื้ออ่าจำค่าแป้ง นะครับอันนี้เป็นสมเด็จที่ สีเรืองบุญบางกรวยนนทบุรีเพราะเลี่ยมสิทธิ์ปู่ภู ไม่เลยครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จที่ ไม่มีการปลุกเสกครับ อ่าอันนี้เป็นพระสมเด็จที่ไม่มีการปลุกเสกครับ เป็นพระสมเด็จของครูบาอาจารย์ อ่านะครับปูชนียบุคคลของวงการพระเครื่องแห่งเมืองราชบุรีท่านหนึ่ง มีนามว่าพระครูเกี้ย นะครับพระครูเกี้ยเนี่ย ท่านบวชแล้วก็เป็นถึงพระครู นะแล้วท่านถึงลาสิกขาออกมาแล้วก็มาเป็นเซียนพระ นะครับพระครูเกลี้ยเนี่ย อ่าสร้างพระสมเด็จขึ้นมาในราวปีพศสองพันห้าร้อยสิบ ขึ้นมา อ่านะประมาณปีสองพันห้าร้อยสิบกว่า ขึ้นมาแต่แบบชุกจริงๆนะก็ปี สาม สามสิบกว่า ไม่จะเรียกว่าเก๊น่าจะ เรียกได้ไหมคืออะไรอย่างนี้เรื่องราวของพระสมเด็จจริงๆอ่ะผมอยากจะเล่าต่อเมื่อมี องค์ที่จัดกว่านี้มาให้ ผมเคยพูดอยู่เสมอว่า นะฮะ เล่นขายขายไป อย่าไปโจมตีคนอื่น ถ้าเวลาไปโจมตีคนอื่นน่ะ นะครับเราไม่มีสิทธิ์รู้ว่าเราจะไปเจอตอเมื่อไหร่ไง นะครับ คือผมต้องบอกว่า สิ่งที่ผมบอกเล่าให้ฟังเนี่ย มันคือความจริงก็มีหน้าที่เอาความจริงมาพูดกัน การไปสวดพระเก๊ตีให้เป็นพระแท้ ผมว่ามันไม่โอเค เพราะไอ้ที่เก๊ก็ยังเล่นกันเป็นแท้ได้ไง พระเครื่องมันไม่ใช่แค่ว่า จะเอาอะไรขึ้นมา เล่นก็ได้ ไม่มีใครเอาตังไปซื้อทองเหลือง ขีดละสองแสนไม่มีใครเอาตังไปซื้อดินขีดละล้านหรอกครับ สิ่งที่เขาซื้อนั่นมันคือพุทธคุณ นะฮะถ้าคุณเจอสมเด็จสไตล์แบบนี้ อ่า ผมจะนำเสนอยังไงอะครับก็ผมก็ไม่เคยเห็นทั้งหนึ่งร้อยหกสิบสี่พิมพ์ผมก็เกิดไม่ทันแต่ก็มีตำราเขียนกันเท่านั้นถ้าคุณไปเจอพระวัดเกตที่มีคราบแป้งเบอะเบอะแบบนี้ วัดเกตนะที่มีคราบแป้งเบอะเบอะและข้างในเป็นเม็ดแบบนี้ มีคราบแป้งข้างนอกนะเนอะเนอะและข้างในเป็นมวลสารแบบนี้ นะครับให้คุณรู้ว่า ไม่ใช่พระสมเด็จโต ถ้าเป็นพระสมเด็จโตก็ต้องประมาณนี้ เนื้อเพียวเนื้อเดียว ไม่ค่อยมีเม็ดใหญ่ๆเข้ามาปน อ่าอะไรที่มีเม็ดใหญ่ๆเข้ามาปนคือผงเก่าแล้วสมเด็จโตเอาผงเก่าใครมาโขลกใส่ล่ะ เนี่ยถ้าคุณเจอพระที่มีคราบแป้งเนอะๆโปะๆแบบนี้ อ่ะ นะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จที่ท่านพระครูเกี้ย อ่านะ คือในอดีตอ่ะ ท่านเป็น คนซ่อมพระ ก็มีเซียนดังๆเนี่ยเอาพระมาให้ซ่อม อ่าท่านก็เลยมีพระสวยๆ เป็นต้นแบบท่านก็เลยถอดพิมพ์ไว้ อ่าท่านก็เลยถอดพิมพ์ไว้ นะครับพอท่านถอดพิมพ์ไว้เนื้อต่างกันใช่ไหมแต่ปัจจุบันที่ขายกับองค์เป็นล้านเนื้อแบบนี้ก็หลายองค์ นะครับอ่าท่านก็เลยถอดพิมพ์ไว้ ท่านทำทุกอย่างครับ นะท่านทำขึ้นมาตั้งแต่วัดระฆังบางขุนพรหมวัดเกตหลวงปู่ภู แต่ที่เห็น ว่า ยอมรับ เล่นเป็นแท้กันไปแล้วเนี่ยก็จะมีหลวงปู่ภู กับมีวัดเกตเพราะวัดเกต นะครับมันเป็นพระที่เนื้อเป็นยุคปลายๆสมเด็จโตไง เนื้อมันก็เลยจะอ่อนกว่า อ่าปู่ภูเนี่ย เป็นพระที่ไม่ทันสมเด็จโตเนื้อมันก็เลยอ่อนกว่ามันก็เลยอาจจะเป็นว่าใกล้เคียงมากกว่าแต่พอไปเป็นวัดระฆังบางขุนพรหมอ่ะมันเป็นยุคต้นไงอ่าตัวประสงค์ตัวประสานอะไรมันก็ต่างจากวัดเกตมันก็เลย ทำให้คนจับพิรุธได้ประมาณนั้นมั้ง อ่าเนื้อห่างกันเยอะ อันนี้แค่บวยๆแล้วนะอันเนี้ยในสนามก็องค์ประมาณสัก สองพัน สองพันห้าร้อย แต่ถ้าจัดตัวเนี้ยก็หลายแสนถึงเป็นล้านครับ อ่าถามว่าทำไมนะครับ เนื้อท่านจึงดีท่านพระท่านแขวนได้ ดีไม่ดียิงไม่ออกด้วย อ่าการถอดพิมพ์มันก็พิมพ์ก็เหมือนเหรียญน่ะ นะครับ แต่บังเอิญว่าพระของสมเด็จโตเองเนี่ย ท่านก็ถอดพิมพ์เหมือนกันคือเอาองค์ที่สวยจากสร้างปีแรกมาทำปีสามปีสี่ปีห้าเก้าองค์สวยนะมาถอดอีก นะครับท่านก็เป็นพระถอดในถอดเหมือนกันไง อ่าปูนาคปูหินเนี่ยก็เอาพระสมเด็จโตท่านมาถอดเหมือนกัน นะครับแต่ความแห้งความแกร่งมันจะไม่ได้ พระครูเกี้ยเนี่ย ท่านได้ใช้ พระแท้ มาตำ แน่นอนครับพระแท้ที่ท่านเก็บมาตำ ก็จะทั้งหมดเลย เฉลิมพระเกียรติหักวัดปราสาทหัก นะครับพอแฉ่งบางพังหัก สมเด็จปู่หินปู่นาคหัก เอามาโขก ตำรวมกัน แล้วก็นะผสมกันกดเป็นพระขึ้นมา มีพุทธคุณนะครับ ผมจึงบอกไงเป็นสมเด็จที่เราจะตีว่าเป็นพระเก๊ก็พูดได้ไม่เต็มปากเพราะแกเอาพระแท้มาตำ แล้วก็บด แล้วก็ นะทำขึ้นมา อ่าแต่ถ้าจะตีเป็นพระสมเด็จโตหรือตีเป็นปู่ภู มันก็ไม่ได้เพราะไม่ใช่สมเด็จโตเสกและหลวงปู่ภูเสกก็แค่นั้น นะฮะ สิ่งที่ผมหยิบมาให้ดูเนี่ย นะมีผู้ใหญ่ชาวโพธารามมากดถูกกดไลค์ให้ด้วยแขวนได้ครับผมบอกเลยเอาพระแท้มาบด แล้วก็กด นะเนื้อของท่านเนี่ยมันจึงส่องยังไงก็เป็นพระแท้ไง สมเด็จของท่านเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่ง ในพระสมเด็จเลียนแบบที่น่าจะราคาแพงที่สุดในประเทศไทย และต้องสดุดีท่านครับท่านเป็นชาวจังหวัดราชบุรี ผมเชื่อนะเพื่อนๆคงเห็น วัดเกตหลายองค์ปู่ภูหลายองค์ที่เนื้อแบบนี้ ผงแท้หมดครับ ที่เป็นพระผงอะนะครับท่านเอามาตำแล้วก็กดมันจึงออกมาเป็นเนื้อที่เป็นเนื้อ แท้ นั่นแหละครับ อ่ะ เราก็เลยเว้นวรรคแล้วก็เรียกพระสมเด็จแบบนี้ว่าสมเด็จพระครูเกี้ย แขวนได้ครับ คนราชบุรีก็ซื้อแขวนกัน ซื้อยังไงก็ไม่ขาดทุนครับ เพราะซื้อหลักพัน นะแต่ขายได้เป็นหมื่นเป็นแสน พี่อลงกรณ์ไม่ต้องแปลกใจครับผมเชื่อว่าพี่ก็จะเห็นหลายหลายองค์เป็นแบบนี้ นะครับถ้า ถ้าคิดว่าแท้ก็ไม่เป็นไรครับ แปดพัน ผมขายให้ นี่ผมอยากชักอยากจะเล่นสมเด็จพวกฮุกเกี้ยแล้วนะผมสาบานจะไม่ขายพระเก๊ไงอันนี้จะเรียกเก๊ก็ไม่ได้ เนี่ยฉะนั้นอ่า ผมจึงบอกว่า สิ่งที่มันจะทำให้คุณน่ะดูพระเป็น มันคือคุณต้องรู้มากเห็นมาก และก็ใจเราต้องเปิดรับความรู้ตลอด รู้ให้มาก เห็นให้มาก แล้วก็ต้องไม่ไม่มีเขาเรียกอีโก้ นะครับอันนี้คือยุคปลายแล้วนะ เดี๋ยวผมกำลังหายุคต้นอยู่จะเอายุคต้นมาให้เพื่อนๆดูสักองค์ แต่ยุคต้นเนี่ย นะครับพอหยิบมาให้ดูเนี่ย นะอาจจะมีคนขอซื้อผมสักสี่ห้าหมื่นก็ได้ มันจะต่างกันอยู่แล้วนะครับอ่ะคุณดูดิอย่างสมเด็จแบบเนี้ย เนี่ย นี่ก็น่าจะเป็นวัดระฆังในหนึ่งร้อยหกสิบสี่พิมพ์